ทนายตั้มพร้อมร่วมมืออัจฉริยะหากมีคลิปเด็ดกรีดขาแตงโมจริงหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเขาแจ้งความที่ปปป.เนื่องจากถูกออกหมายเรียกหลายพื้นที่ข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานดูหมิ่นด้วยการโฆษณาโดยมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ล่าสุดนายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้โพสต์ภาพที่ถ่ายกับนายอัจฉริยะพร้อมระบุว่าวันนี้จากที่เห็นพี่อัจฉริยะข้าศึกรอบด้านเลยนะครับถึงแม้เราจะเคยมีประเด็นขึ้นโรงขึ้นศาลกันแต่เพื่อน้องแตงโมต้องไม่ตายฟรีถ้าพี่อัจฉริยะมีหลักฐานคลิปมีดกรีดขาหลักฐานฆาตกรรมจริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่แม่พูดออกสื่อว่าเป็นเรื่องโกหกผมยินดีพักความบาดหมางและช่วยพี่เต็มที่ไม่ควรมีใครช่วยใครโดยไม่หวังผลตอบแทนและถูกดำเนินคดีเปิดเลยครับผมและทนายในสำนักงานษิทราลอเฟิร์มพร้อม support ทนายตั้มยังเขียนคอมเมนต์อีกว่าถ้าพี่อัดกลัวตายไม่กล้าเปิดอย่างที่เคยพูดออกสื่อผมเปิดให้ได้ครับโดยไม่ขโมยผลงานด้วยจะให้เครดิตอย่างเต็มที่ผมรู้ว่าคดีนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจถ้ามีหลักฐานดำเนินคดีจริงๆผมพร้อมเสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยแบบไม่หวังผลตอบแทนเปิดหลักฐานเถอะครับเอาให้พวกคนผิดจนมุมความหวังสุดท้ายอยู่ที่พี่อัดนะครับทนายตั้มได้ยืนยันว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลักฐานไม่ใช่ความรู้สึกผมยินดีช่วยพี่อัดเต็มที่สำหรับหมายเรียกของนายอัจฉริยะปัจจุบันจะต้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาจำนวน4หมายจากทั้งหมด3โรงพักแบ่งเป็นสน.พหลโยธิน2หมายสน.ประชาชื่น1หมายและสน.โคกครามอีก1หมายขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ